สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดูกันว่าแอดมินจะนำเสนอเรื่องอะไรตามมาเลย วันอาสาฬหบูชา วันแห่งการกำเนิดพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง มาร่วมย้อนระลึกถึงความสำคัญของวันนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
วันอาสาฬหบูชา 2568 ตรงกับวันพฤหัสที่ 10 กรกฎาคม วันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และเป็นวันที่เกิดพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา ทำให้เกิดพระรัตนตรัยครบ3ประการ
เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ที่ป่าอิสิปมฤคทายวัน
ธรรมเทศนานี้มีชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นการประกาศหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ทำให้เกิดพระสงฆ์องค์แรกคือท่านอัญญาโกณฑัญญะ เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบ3องค์ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ความสำคัญคือ 1. เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนา 2. เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร 3. เป็นวันที่เกิดพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบองค์3กิจกรรมในวันอาสาฬหบูชา ชาวพุทธนิยมไปทำบุญ ตักบาตร รักษาศีล ฟังธรรม มีการเวียนเทียนเพื่อระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป